ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Lenz Pro วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับยนตรกรรมอเนกประสงค์ระดับตำนานจากค่ายโตโยต้ากับรุ่นล่าสุดปี 2026 Toyota Fortuner ที่มาพร้อมการออกแบบใหม่ทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะการขับขี่ที่ทรงพลังและเทคโนโลยีล้ำสมัยที่พร้อมจะยกระดับประสบการณ์การเดินทางของคุณให้เหนือกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา Toyota Fortuner 2026 ถูกออกแบบใหม่ให้มีความแข็งแกร่ง ดุดันและทันสมัยมากขึ้นเส้นสายรอบคันถูกดีไซน์ให้มีความเฉียบคม และเน้นความบึกบึนแบบ SUV ตัวจริงด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกหรูหราและทรงพลัง ไฟหน้าเป็นแบบ Full LED พร้อม Daytime Running Light ดีไซน์ใหม่ที่ให้ลุคทันสมัยและโดดเด่นทุกเส้นทาง กันชนหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตและมีเอกลักษณ์มากขึ้น ส่วนไฟท้าย LED รูปแบบใหม่เพิ่มความพรีเมียมให้กับด้านหลังของรถ ตัวถังถูกปรับให้มีอัตราส่วนที่สมดุลมากขึ้น ทำให้ Fortuner รุ่นใหม่นี้ดูทั้งสง่าและมั่นคง ด้านข้างของรถยังคงเส้นสายความเป็น SUV ที่แข็งแกร่งมีการติดตั้งล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ ขนาด 20 นิ้วที่ช่วยเพิ่มความหรูหราและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน เสาอากาศแบบครีบฉลามและราวหลังคาเพิ่มความสะดวกในการเดินทางไกล ด้านท้ายมาพร้อมระบบเปิดปิดประตูหลังด้วยไฟฟ้า เพิ่มความสะดวกสำหรับผู้ใช้งานในชีวิตประจำวัน เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ โตโยต้าได้ออกแบบภายในให้มีความหรูหรา สะดวกสบายและทันสมัยมากยิ่งขึ้นวัสดุที่ใช้ภายในเป็นเกรดพรีเมียม หนังนุ่มแบบสไตล์ SUV หรูระดับบนเบาะนั่งทั้ง 3 แถวออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ รองรับทุกสรีระของผู้โดยสารหน้าจอสัมผัสกลางขนาด 14 นิ้วรองรับระบบ Toyota Smart Connect และ Apple CarPlay แบบไร้สายพร้อมระบบเสียงจาก JBL ที่ให้มิติเสียงรอบทิศทาง มาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบขนาด 12.3 นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ครบถ้วนทั้งโหมดขับเคลื่อนความเร็วและระบบช่วยเหลือต่างๆ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์ใหม่จับกระชับมือ เบาะคู่หน้าเป็นแบบปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศ เพิ่มความสบายในทุกสภาพอากาศ สำหรับพื้นที่เก็บสัมภาระ Fortuner 2026 ก็ไม่ทำให้ผิดหวังด้วยพื้นที่กว้างขวางปรับเบาะได้หลากหลายรูปแบบเหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่หรือผู้ที่ชอบเดินทางไกล ระบบปรับอากาศแบบแยกอุณหภูมิ 3 โซน ให้ทุกที่นั่งได้รับความเย็นสบายทั่วถึง ในด้านสมรรถนะ Toyota Fortuner 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ขนาด 2.8 ลิตร ปรับจูนใหม่ให้มีกำลังสูงสุดกว่า 230 แรงม้าแรงบิดมหาศาลถึง 550 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและต่อเนื่อง ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time 4WD พร้อมโหมด Multi Terrain Select ที่สามารถเลือกให้เหมาะกับทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นโคลนทรายหรือหิน ระบบช่วงล่างถูกปรับปรุงใหม่ให้มีความนุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงขณะเข้าโค้ง ระบบกันสะเทือนหลังแบบ multi-link ทำให้การขับขี่นุ่มนวลมากขึ้นแม้บนเส้นทางขรุขระ การควบคุมพวงมาลัยแม่นยำขึ้นตอบสนองต่อทุกการเคลื่อนไหวของผู้ขับได้อย่างลงตัว ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Fortuner 2026 มาพร้อมแพ็กเกจ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดประกอบไปด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางจราจร ระบบตรวจจับจุดบอดด้านข้าง และระบบเตือนขณะถอยหลังออกจากช่องจอด กล้องมองรอบคัน 360 องศาให้ความมั่นใจในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยลงทางชันและขึ้นทางลาดชัน ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจมากขึ้นขณะเดินทางในเส้นทางภูเขาหรือถนนลื่น ระบบเบรก ABS EBD และ BA ก็ได้รับการปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น ด้านการประหยัดน้ำมัน Fortuner รุ่นใหม่นี้มีการพัฒนาให้ประหยัดขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้า โดยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 14-15 กิโลเมตรต่อลิตรถือว่าดีเยี่ยมสำหรับรถ SUV ขนาดใหญ่ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบนี้ ในส่วนของราคาจำหน่าย Toyota Fortuner 2026 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 1.6 ล้านบาทไปจนถึงรุ่นท็อปสุดราวๆ 2.2 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์ที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับคุณภาพและเทคโนโลยีที่ได้รับ Fortuner 2026 จึงเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งคนที่ต้องการความหรูหรา ความแข็งแกร่งและความสามารถลุยทุกเส้นทางเหมาะสำหรับทั้งครอบครัวนักเดินทางและผู้ที่รักการผจญภัยในทุกสภาพถนน เมื่อมองภาพรวมแล้ว Toyota Fortuner 2026 ไม่ได้เป็นเพียง SUV ธรรมดา แต่มันคือการผสมผสานระหว่างความหรูหรา ความทนทาน และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยในทุกด้าน นี่คือรถที่พร้อมจะพาคุณไปได้ทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นในเมือง หรือนอกเมืองขอบคุณที่รับชมรีวิวจากช่อง Auto Lenz Pro หากคุณชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดทุกการรีวิวรถใหม่จากเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ